อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาหน้านะครับ โดยรวมนะครับที่เปิดฝาหน้าออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านหน้ามีอะไรบ้างก็เริ่มจากตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำมันคลัตช์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วขาเบรกนะครับ มีจะมีสายสีแดงกับสายสีเขียวนะครับ สายสีแดงจะเป็น ล้อหน้านะครับ สายสีเขียวจะเป็นล้อหลังนะครับผม ตัวนี้การบำรุงรักษานะครับสำหรับน้ำมันคลัตช์นะครับ ก็วิธีตรวจเช็คก็จะอยู่ในขีดบนนะครับ ไม่เกินขีดบนไม่ต่ำกว่าขีดล่างนะครับ น้ำมันคลัตช์ก็จะเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลหรือ สามสิบหก เดือนนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ น้ำมันคลัตช์ก็จะใช้ร่วมกับน้ำมันเบรกนะครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันตัวเดียวกัน แต่รถรุ่นนี้ณปัจจุบันจะเป็นรถเบรกลมล้วนนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเบรกนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของถังใส่น้ำนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นน้ำฉีดกระจกนะครับ แนะนำอย่างนี้ครับผม ควรเติมน้ำให้เต็มนะครับ ตัวนี้นะครับให้เต็มนะครับ ผมสามารถเติมจนเต็มได้นะครับ ข้อควรระมัดระวังก็คือเราไม่ควรใส่ ผงซักฟอกนะครับ เป็นผงซักฟอกในการเติมเข้าไป เราสามารถใส่น้ำยาที่หล่อลื่นเพื่อป้องกันไม่ให้ยางใบปัดน้ำฝนนะครับสึกหรอเร็วกว่ากำหนดนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ อีซูซุนะครับจะเป็นน้ำสีฟ้านะครับ ใส่ผสมเข้าไปนะครับ จะ เวลาฉีดน้ำกระจกออกมาก็จะทำให้ น้ำนะครับลื่นทำให้ยางไม่เกิดการเสียดสีกับ คือมันเสียดสีอยู่แล้วล่ะครับ แต่ลดการเสียดสีของกระจกกับยางนะครับทำให้ไม่สึกหรอเร็วนะครับ ในส่วนของน้ำยาล้างจานนะครับ ใส่ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ผมแนะนำคือใส่ให้เหมาะสม กับปริมาณน้ำนะครับ ไม่ใส่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ใส่น้อยจนเกินไปนะครับ ถ้าใส่เยอะจนเกินไปในกรณีถ้าไม่ได้ใช้ไปนานๆนะครับ น้ำยาล้างจานนะครับ จะมา จะมากองแถวๆเนี้ยครับ ด้านล่าง แล้วเวลามอเตอร์มันดูดไปก็จะดูดไปในส่วนของน้ำยาล้างจานที่เป็นเป็นเจลนะครับทำให้มอเตอร์มันทำงานหนักนะครับ แล้วก็ไม่ควรเติมผงซักฟอกไปนะครับ เพราะผงซักฟอกเวลาไม่ได้ใช้ไปนานๆมันจะตกตะกอนนะครับทำให้เวลาดูดออกไปครับ มันจะทำให้รูที่ฉีดน้ำครับอุดตันได้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นวาล์วน้ำยาแอร์นะครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนที่แจ้งไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับกรองอากาศแอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สำหรับรับลมภายนอกนะครับ รับลมภายนอกตัวนี้ก็จะดักตัวนี้นะครับ ส่วนหมุนวนภายในห้องเก๋งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สามารถถอดทำความสะอาดล้างนะครับได้นะครับ พี่คนขับควรหมั่นดูแลนะครับ ไม่อย่างนั้นในกรณีถ้าไม่ได้ถอดออกมาดูแลนะครับ ก็จะอาจจะ หนูกัดได้โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โดยรวมครับ